You channel. You channel.
รายการต่อไป GOSSIP บันเทิง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Gossip บันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับหญิงและฝ้ายในรายการ
GOSSIP บันเทิงค่ะ
อือหือสดใสกันในวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ดูแบบว่าสีเข้ากับธีมดังฉากหลังมาก
เฮ้ยวันนี้ดูเป็นแบบ เป็นสาววินเทจนะ
นิดนึงค่ะ
ไหนจะทรงผมไหนจะเสื้อผ้านะได้อยู่ เขาเรียกคล้ายๆ pin up girl อ่ะ
อ่านิดนึงนิดนึง
เออใช่ไหม
นิดนึงนิดนึง
แหมพอพูดถึงเรื่องราววินเทจนะ เราก็เลยนึกถึงเรื่องราวผลิตผลของดาราสมัยวินเทจเออ
อ่า อาดาราคือแบบว่าอยู่ในวงการมานานจนตอนนี้
เป็น่ไงจะเรียกว่า ถูก
มีลูกมีหลานก็เอาเข้าวงการบันเทิงมาด้วย
ใช่แล้วดังนั้นนะคะวันนี้
เออ
topic ของเราอยากเห็นลูกดาราคนไหนเล่นละครอืม
เอ อนะคะส่งกันมาได้นะคะ เอส เอ็ม เอส สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด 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 นะจ๊ะหรือว่าทาง Facebook ก็ได้
คือจะเป็นแบบ ดาราที่เพิ่งมีน้องก็ได้เป็นลูกของของอย่างเช่น
อ่ะ ตัวเล็กๆก็ได้อย่างน้องณดาก็ได้หรืออย่างเอ่อ
เออ อ่า น้อง
ลูกคุณฟุกอย่างนี้ก็ได้
เออหรือว่าน้องใครนะภูดิตเออหรือ
อ่าเอาแบบตอนเล็กๆตอนเด็กๆเลย่ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าวันนี้เนี่ยใครอาจจะยังนึกไม่ออกว่าเฮ้ยแล้วถ้าแบบว่าเอามาเล่นบทละครแบบ
ใช
จริงจัง
อ่า
สามารถพูดได้โตแล้วจะมีใครบ้างบางคนบางคนบางหน้าอาจจะแบบเอ๊ะเคยเห็นหน้าแต่ไม่รู้ว่าเป็นลูกดาราคนไหนเดี๋ยววันนี้เราจะบอกกัน
อ่า ถูกบางคนอาจจะ ติดตามแบบว่าผลงานการแสดงของเขาโดยที่ไม่รู้เลยว่าเอ้ยคนนี้เป็นลูกดารา
เออก็ไม่แน่
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะธีมในวันนี้เนี่ยเราจะรวบรวมลูกหนุ่มสาวดาราทั้งหลายที่ตอนนี้โตขึ้นแล้วหน้าตาดี ดีนะค่ะ
ใช บางคนอาจจะยังหนุ่มสาวอยู่ บางคนอาจจะไม่หนุ่มสาวแล้ว
เอ อ เนอะ
ต้องรอติดตาม
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราพูดคุยกันมาได้เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ รวมถึง ไอ จี ของเราสองคนด้วยนะคะ ของฝ้ายก็ แอท ฝ้าย แอม ไฟ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หญิงไรวินด้วยนะคะ
ครับผม อ่ะ
เริ่มต้นคนแรกเลยดีกว่า อืมคนแรกนี้นะคะ
อืม
เป็นลูกสาวของดารานักแสดงรุ่นใหญ่ คุณคุณอาเราจะเรียกคุณน้าหรือคุณอาดี
คุณเออ คุณอาไหม
เรียกพี่อ้อยละกัน
อ่ะ พี่อ้อย พี่อ้อย
<laughs> พี่อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าเธอคนนี้เป็นลูกของนักแสดงนะเนี่ย เราคุ้นๆได้ยินแบบว่าน้องเพลงกวิตา
เออ อ่า
คุณว่าเป็นเด็กของพี่เอสุภชัย
อ๋อเหรอ อ่ะ นี่เห็นไหม
อ๋อ
หลายคนไม่รู้นะเนี่ยนี่คุ้นหน้านะ แต่ว่าไม่รู้เลยเป็นลูกดารานะเนี่ย
ใช่ผลงานนะคะก็โดมทอง วันนี้ที่รอคอย สิงรถบรรทุกลูกเขยมาไฟแม่ยายมาดัน
อืม อืม
โอ้โห
โอ้
นี่ชื่อ
ละครรอต่อคิวเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
แต่ชื่อละครเมื่อกี้ชื่อฟังแล้วแบบว่าน้ำลายไหล
สิงห์รถบรรทุก ลูกเขยมาไฟ
<laughs>
แม่ยายมาดันเออวะ
เปรี้ยวเชียเนี่ยดูสิโตเป็นสาวแล้วว่า
เออ
เหมือนแม่ไหม
เออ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 
ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนเนอะโอ้
ต้องขอดูหน้าคุณแม่ด้วยเนาะ
ไม่คุ้นใช่ไหม
ต้องเอามาเทียบกัน
คุณแม่จะเล่นเป็นแบบแม่ใจดีเอ่อพี่อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์นะคะน่าจะออกลูกครึ่งลูกครึ่งนิดนึง
อืม อืม อ๋อ เออ แต่หน้าเขาก็ดูคมนะ แต่รูปนี้หน้าเหมือนพี่บุ๋มปนัดดาเนาะ
เออเออเออแต่จะบอกว่า
เออ
ไม่น่าเชื่อว่าโตขนาดนี้แล้วลูกสาวของดาราเนอะเราพี่บังเอิญพี่ติดตามมาตั้งแต่เด็กไงแล้วดูดิลูกเขาโตแบบว่าเปรี้ยวมาก
เนาะ ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เด็กโตเร็วเขาอาจจะอายุแค่แบบสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หรือเปล่า
เออก็ไม่แน
แต่แบบว่าดูโตแล้ว
่
แล้วก็ด้วยบทบาทของการรับงานก็เลยทำให้ดูผู้ใหญ่ด้วยไหม
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะคนแรกผ่านไป
นะคะอ่ะเป็นคนแรกอ่ะดูสวยคม
อ่ะ
กันไปละ คราวนี้มาถึงลูกของดาราตลกกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
อ่ะคนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับคุณเอ็มบุษราคำวงคำเหลานั่นเองนะคะ ลูกสาวสุดที่รักของดาราตลกร้อยล้านอย่างคุณหม่ำนั่นเอง
อือหือ
อืม
ชื่อเล่นที่แบบว่าพี่หม่ำชอบเรียกอีแว่
อุยตาย
เออเรียกลูกอีแว
อีแว่เหรอ อุย่ตายชื่อเนาะ
ก็คือแบบว่าบางคนก็จะบอกเลยว่าชอบครอบครัวนี้เพราะว่าร่ำรวยนะแต่ก็ไม่ลืมกลิ่นอายของความเป็นอีสานนี่ไงซึ่งเขาเวลาเขาทำหนังทำอะไรเขาก็ต้องมีกลิ่นอายของคนอีสานวงคำเหลา
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเดอะซีรีส์แล้วก็แยมยโสธรอะไรก็ว่ากันไป
อ่า อะไรประมาณนั้นนะคะ ครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ มีโมเมนต์ที่น่ารักออกมาให้ทุกๆคนเนี่ยได้เห็นกันอยู่ตลอดนะคะ ก็มีความสุขไปด้วยกันเวลาเห็น
เป็นคนเนี่ยทาปากสีแดงแล้วสวยเนอะขึ้นเนอะ
หรอเขาดูหน้าหมวยนะเขาดูหน้าเหมือนคนอ่านข่าวคนนึงอ่ะหน้าคล้ายๆไม่แน่ใจน่าจะน่าจะใช่เนี่ยเนี่ยภาพเนี้ยแบบดูเหมือนมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม เออ คุณอ้นปารพีเหรอหรือใคร แต่ดูแล้วบางมุมก็เหมือนคุณพ่อถ้าหน้าตรงๆเลยก็เหมือนคุณพ่อเออแต่คุณพ่อกลัวคุณลูกนะจำได้เออพ่อจะแบบว่าเฮ้ยแบบถ้าลูกพูดปุ๊บเนี่ยพ่อจะกลัวทันที
อื ม จริงเหรอ อ่า อ๋อเหรอ
เอ อน่ารักดูน่ารักนะคะครอบครัวนี้
เอ อแต่ก็ยังไม่ค่อยเห็นลงผลงานในวงการเท่าไหร่เนาะคุณเอ็ม
เหมือนเธอจะทำเบื้องหลังนะ
เอาอยู่เบื้องหลังเหรอคะ
ใช่เหมือนจะเป็นเบื้องหลัง
เออก็รอดูว่าเอ๊ะจะมีแอบมาอยู่ในบทบาทของหนังของคุณพ่อบ้างหรือเปล่า
เนอะ เอออันนี้ก็ต้องรอดูกันไปส่วนคนนี้นะเห็นงานเธอเยอะมากๆเลยนะคะน้องใบเฟิร์นพัสกร
ค่ะ อืม
พลบูรณ์
นี่สวยขึ้นตลอดเลยนะยิ่งตอนนี้ส่วยมากคือก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวมาว่าเขาไปทำอะไรมาแล้วก็แต่พอตอนนี้คือเป๊ะมากอะ
ใช คือทำหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าสวยอ่ะ
รู้แต่ว่าตอนนี้สวยเป๊ะมากๆอ๋อ่เขาออกมายอมรับด้วยว่าเขาไปทำจมูกมา
ใช เอาก็ถ้าทำแล้วสวยทำงานในวงการ
สวยจริงๆสวยจริงๆเพราะว่าหน้าตอนนี้คือได้เห็นเขาในรายการในรายการเลยนะในรายการอาหารอะ
ใช่
เออเขาออกมาทุกอาทิตย์นะคือสวยขึ้นทุกอาทิตย์ตลอดเลย
แล้วรายการเยอะมากเลยทั้งรายการทั้งละครนะคะแถมยังมีเวลาไปเรียนปริญญาโทคว้าปริญญาโทมาให้คุณพ่ออีกเห็นบอกว่าจะต่อด็อกเตอร์ด้วยนะจ๊ะ
อืม อืม โอ้โห ไม่ธรรมดา
เก่งและที่สำคัญตลกพี่มีเพื่อนแบบว่าผู้ชายชอบเขามากเลยบอกว่าเป็นผู้หญิงที่น่ารักแล้วตลกอ่ะ
เออ เออบางคนชอบอย่างนี้ไงแบบว่าชอบคนแบบ
อ๋อ คือแบบ
ดูอยู่ด้วยเราไม่เครียดเราก็เป็นตัวของตัวเองแล้วเขาไม่แอปไง
ใช่ ถูกแล้วก็น่าเข้าหาแล้วเวลาพี่ไปถ่ายละครนะเนี่ยเจอเขานะเออเออถ่ายรายการอ่ะคือเบื้องหน้าเป็นยังไงเบื้องหลังก็เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
อืม อ่า เออแล้วเขาเป็นคนพูดไม่ห่วงสวยเลยเนาะ
โอ้ ตลกจริง
ตลกมากๆนะคะก็ถือว่าเป็นมีความเป็นตัวเองสูงอันนี้เอาเป็นแบบอย่างได้บางทีเดี๋ยวนี้ผู้หญิงชอบแบบทำแอปสวยตลอดเวลาแต่ว่าต้องคิดนะคะว่าเวลาที่ผู้ชายเขาจะชอบเราจริงๆเขาต้องชอบที่เราเป็นเรานะคบไปนานๆมันแอปไม่ได้นะจ๊ะ
เนาะ ใช่ นั่นไง นั่นไงไม่น่าเราเลยเปิดเผยกันขนาดนี้เออ
อ่าใช่นี่ก็เป็นตัวตน
ถูกแล้วผู้ชายก็หนีหมดสุดท้ายนะคะ
อ่าใครที่รับได้แสดงว่าชอบในตัวตนของเราจริงๆนะจ๊ะ
ถูกต้องอ่ะสามคนแรกผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวเรายังมีลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นมาฝากกันอีกอืมติดตามกัน
อืม ได้ค่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะว่าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยดีที่สุดนะคะเพราะว่าพี่โย่งอาร์มแชร์เนี่ยเขาบอกเอาไว้นะคะว่าคุณเนี่ยเก็บความลับได้ไหมไปฟังกันดีกว่า
อ๋อคือถ้าเกิดไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วเกิดวันหนึ่งโป๊ะแตกขึ้นมาอย่างเงี้ย
เออ อาฉันจะเก็บได้ไหมล่ะเก็บไม่อยู่นะจ๊ะพูดเลย
<laughs> อ่ะฟังเพลงกันต่อเลยค่ะ สอนเปลี่ยนแล้วค่ะ
อิมก็เปลี่ยนแล้วค่ะ แล้วคุณล่ะ เปลี่ยนหรือยัง
ไม่เคยคิดอะ
ไม่แคร์ค่ะ ก็แค่อวบๆไซส์ L เอง มั่นใจตลอด ชอบแต่งตัวด้วย ขาสั้นเอวลอย
จินตนาการไม่ออกว่าถ้าตัวเองผอมแล้วจะเป็นยังไง ปล่อยตัวเองให้อ้วนไปวันๆ
ตอนหลังคนทักหนาหูขึ้นค่ะ ชักทนไม่ไหว เอาโอนามิมาใส่เลยค่ะ หุ่นตักเปลี่ยนไปมาก ว้าว ฉันสวย ฉันสวยอะเอวลดลงเกือบสี่นิ้ว แขนขาตักเล็กลง มั่นใจมากกว่าเดิมเลยค่ะ หุ่นเช้งกระเดะเลยค่ะ
พอเห็นน้องสาวใส่โอนามิแล้วสวยวันสวยคืน หุ่นดีเวอร์ สวยเวอร์ เลยเอาโอนามิมาใส่บ้าง จากน้ำหนัก เจ็ดสิบสาม เหลือ สี่สิบแปด ชนะเลิศเลยค่ะ ใครๆก็ชมว่าสวยจังมาเปลี่ยนด้วยกันไหมคะ
มาเปลี่ยนด้วยกันไหมคะ
ใหม่โอนามิโซมาโตคาเฟอีนเม็ด .F Chef Design ผสมคาเฟอีนจากผงกาแฟ สัมผัสกลิ่นหอมละมุนอ่อนๆของกาแฟ โทรสั่งซื้อตอนนี้รับฟรีโอนามิเครือสเปรย์ สเปรย์กระชับสัดส่วน เพื่อหุ่นสวยเพรียวกระชับ double action ไทเกอร์ช้อปปิ้งโทรเลย หนึ่งหนึ่งสี่สี่
ความสนุกบนสนาม นี่สิโซเชียลของจริง ไอศครีมเนสเล่ไมโลแบบที่ชอบ อร่อยเต็มๆกับช็อกโกแลตเข้มข้นและประโยชน์จากมอลต์
อืม อร่อย like เลย รู้นะว่าอร่อย ตั้งใจเล่นกันหน่อย
แม่ชอบ ไอศครีมไมโล อร่อยมาก Nestle Good food good life.
บันบัน จุดเริ่มต้นแห่งความมัน บันบันถั่วลันเตาอบกรอบ อร่อยด้วยรส spicy เทริยากิ บันบันถั่วมันเขียวสนุก
เลิกซึม เลิกเศร้า เลิกเหงา แล้ว dance ไปกับพวกเขาทั้ง เจ็ด คน
อกหักแล้วไง ก็ในเมื่อเธอไม่รักแล้วต้องเศร้าเรื่องไง อกหักแล้วไง
อกหักแล้วไง Like a Sunshine จาก แวม ดาวน์โหลดโทร ดอกจัน สามสามเก้า หนึ่งสองสาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส เฟรนด์ส ดอท คอม
ตายและรายการเรานี่มันฮอตฮิตจริงๆเลยนะคะคุณขา
ใช่แล้วค่ะ เพราะวันจันทร์นี้ GOSSIP บันเทิงคุณจะได้พบกับแดนวิน ก็มาเปิดเผยเรื่องราวของคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอน
สิบเอ็ดโมงเช้าวันจันทร์เจอกันให้ดีกับพวกเขาเลยนะคะ
ในรายการ GOSSIP บันเทิง
GOSSIP บันเทิ ง
แดนก็ดีบีมก็น่ารัก
ใช่ แต่ทั้งสองคนนี่จะดีสุด
แซ่บกว่าใช่ไหม
ที่ของคุณ You Channel ช่องเพลงไทยสากลของคนทั้งชาติ ที่ของคุณ You Channel
GOSSIP บันเทิง
อย่าลืมนะคะ บอกกันมาด้วยนะคะว่าอยากเห็นลูกดาราคนไหนเล่นละครมากที่สุดผ่านไปแล้วสาม
อืม
คน
ใช่
อาจจะมีในดวงใจแล้วนะคะ ก็ส่งมาบอกได้ที่ เอส เอ็ม เอส สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  นะคะ กระเป๋าสวยๆรออยู่นะจ๊ะ
ถูกต้องนะคะเราจะแจกการประกาศผลกันวันอังคารที่จะถึงนี้ ใครส่ง เอส เอ็ม เอส มาเยอะสุดรับไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้ายังไม่ออกมาต่อกันเลยค่ะ ที่คนที่สี่นะจ๊ะ คนนี้ก็
ค่ะ คนนี้ถึงกับช็อกบอกเลย
เป็นนางเอกด้วยนะ
ถูก คือครั้งแรกพี่อะสัมภาษณ์เข้ามาหลายครั้งแล้วนะ เคยเจอเคยเจอ
ค่ะ
พอสักพักหนึ่ง เออ เพิ่งมารู้ ไม่น่าทำไมนามสกุลคุ้นคุ้น
อ่า อ่า
น้องแม็กกี้อาภาภาวิไล
ใช่ คุ้นกันไหมเป็นลูกของคุณอรุณภาวิไลนะคะ เราจะเห็นละเขาในละครแต่ละครตอนเย็น จนมาเล่นละครตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ
อ๋อ นี่ไง ดูจำหน้าคุณพ่อเขาได้ไหม
เออ แล้วเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะน้องคนนี้ คือเสียงเขาจะออกแบบแหบๆนิดนึงอยู่ในลำคือนิดนึงเวลาเขาพูดอ่ะ
อ ม แล้วคิดดูสิคุณพ่อเป็นดาวตลกที่แบบว่ารุ่นแบบมาก่อนแบบหม่ำเท่งโหน่งอ่ะ
เมื่อกี้แอบแอบถามว่าอ๋อ
เออ
นี่ไงตั้งแต่ยุทธการขยับเหงือก
ใช
เกิด่ มาก็ยังทันอยู่นะ ตอนนั้นประมาณสองสามขวบได้
เออ ไล่เรียงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วดูสิลูกสาวสวยขนาดนี้นะ
<laughs> อื
ซึ่งคนนี้เนี่ยน้องแม็กกี้เล่นละครก็เยอะ
ม ค่ะ
เอ้ยรูปนี้คล้ายๆอ้ำบวกกับปุ๊กลุกเนอะเออ
เอ่อหน้าหน้าโซนช่องช่องเจ็ดจะประมาณนี้หมดเลยเออก็หลังๆเนี่ยนะคะ
ใช่นะช่องเจ็ดน่ะถูก
เขาก็ได้รับบทเป็นนางเอกทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานละครเรื่องแม่ดอกรักเร่นะคะ เจ้าบ่าวกลัวฝน แฝดล่องหนรวมไปถึงภาพยนตร์เรื่องผีห่าอโยธยาด้วยนะคะ
ใช่ ซึ่งภาพยนตร์เล่นเยอะมาก โดยเฉพาะของ
แต่รูปนี้หน้าเหมือนเปรี้ยว เอ เอฟ นะคะ
เออแปลว่าหน้านี่เปลี่ยนไปตลอด
หน้า <laughs> แล้วแต่มุม
เออ หน้าเปลี่ยนไป ใช่ แต่ว่ามุมนี้เหมือนคุณพ่อเออ
อืม อืม
คือเธอเล่นละครแล้วก็เล่นหนังเยอะมาก อย่างที่พี่เจอ่ก็คือหนังของสามมงคล
ใช
ส่วนใหญ่จะเป็นแม็กกี้แม็กกี้ทั้งนั้นเลย
อ่า ผลงานเยอะมากนะอืม
โอ้ เนี่ยใครจะคิดครั้งแรกที่บอกนะไม่รู้พอรู้ปุ๊บตกใจเลยแล้วก็มานั่งค่อยๆดูหน้าน้อง
เออ
เออเออบางมุมเหมือน
อ๋อคล้ายเหมือนใช่ไหมเออ
ใช่ แต่ไม่ได้ตลกนะ คนนี้น้องแม็กกี้แบบไม่ได้ตลกถึงกับน้องเฟิร์นอะไรอย่างนั้น
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เน้นมาทางสวย
ใช
นะคะ
่
มาทางแนวนางเอกสายนางเอกกันไปนะคะ
ค่ะ
เออ
ส่วนคนนี้น้องนนนี่ นนลนีโอแกน
โตไปถึงไหนแล้วเนี่ยน้องคนนี้
อายุ สิบแปด แล้วจ้า
โอ้โห สิบแปดแล้วเหรอ
เออ
ไวมาก
ก็ลูกของพี่แอนสิเรียมกับคุณพ่อบิลลี่โอแกนนะคะ
โอ
เฮ้ย พ้อรูปนี้เห็นว่าเหมือนเป๊ะอ่ะ
เออ ยิ้มเหมือนกันมาก หน้าเหมือนกันมากเลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะ
เออ
เพราะว่าเขาเรียนอยู่ที่อังกฤษ
ค่ะ อืม
อืม
เราเคยเห็นตั้งแต่แบบเล็กๆเลยอ่ะเนาะ
ใช่ใช
จน่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วจริงๆ
ถูก เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นสวยไม่แพ้คุณแม่เลยนะคะ
คือตอนนั้นนะที่พี่จำได้เนี่ยก็คือตอนเด็กๆเขาก็ไม่ค่อยเปิดตัวแล้วนะ แบบแม่จะไม่ค่อยแบบให้เข้าวงการแต่ก็มีบ้าง
อ่า
แต่เหมือนเด็กๆจะอ้วนๆหน่อยอืม
อืม
ตอนนี้โตเป็นสาวแล
ใช้
ว
เออจริงๆก็หน้าคล้ายๆคุณพ่อบวกคุณแม่แหละเนาะ
แต่เหมือนคุณแม่มากกว่า
อ่าเหมือนมากกว่าเชื้อคุณแม่แรงกว่านะจ๊ะคนนี้
เออ ใช่ไหม แต่อาจจะมีนิสัยร็อกๆเหมือนคุณคุณพ่อไหม
นิดนึงอาจจะติดเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเนอะ ก็ดู
ลุยๆไง ตอนนี้ก็ไปลุยเดี่ยวอยู่คนเดียวที่อังกฤษนะ
ใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่แน่คุณแม่อาจจะเฝ้าอยู่เพราะคุณแม่มีแต่งงานใหม่กับสามีคนอังกฤษใช่ไหม
อืม อ๋อ
เออ เนี่ยผมสั้นก็น่ารัก เนอะเหมือนเหมือนที่สุดตอนยิ้มอะแต่จมูกนี่เป๊ะเลย
เออ อ๋อ <laughs> ถอดแบบกันมาเลย
อ๋อถอดแบบกันมาเลยนะคะถ้าทำศัลยกรรมคนถามว่าหมอเดียวกันหรือเปล่าเออ
จริงๆโอ๊ย <laughs> คง
แต่อันนี้นี่
คงไม่คงไม
ธรรมชาติสร้างมาล้วนๆอืม
่ ใช่ อ่ะ
ค่ะ
อีกคู่หนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าคู่ต่อไปก็สนิทกับคุณแม่เหมือนกันนะคะ คนนี้เนี่ยคุณแม่พาออกคอนเสิร์ตบ่อยมาก แล้วก็ปัจจุบันก็เจริญรอยตามคุณแม่ทางด้านผลงานในวงการด้วยนะคะ
อืม
กับน้องปันปันเต็มฟ้ากฤษณายุทธนะคะ
อ๋อฮะมหัศจรรย์อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีแต่ความสามารถเพียบเป็นนักยิมนาสติกทีมชาติไทยถ่ายแบบถ่ายละครร้องเพลงนางเอกมิวสิกว่ายน้ำเล่นเทนนิสเต้นบัลเล่ต์เยอะมาก
อืม เออ โอ้ โอ้โห ยังหมดหรือยังคะ
ยังไม่หมดเนี่ย
โอ้ตาย
เออเพราะว่าจริงๆมาร้องเพลงแล้วนะคะ
เยอะมากจริง ใช่ ร้องเพลงเนี่ยเขาต้องเต้นด้วยเพราะว่าเขาเก่งมาจากนี่ไงยิมนาสติกใช่ไหม
อือหือ อ๋อ
หมุนตัวเอยเล่นอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็เห็นแวว ก็เลยได้มาเป็นนักร้อง
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการโชว์ลีลาในวงการบันเทิงเนี่ยเยอะมากหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ
อืม นี่ดูคุณแม่สิ คุณแม่ก็ยังเปรี้ยวอยู่นะคะเป็น
อืมแต่เขาคนนี้เขาเป็นคนที่ดูสวยแบบใสๆดีนะ
ใช่ไหม
ใช่เขาดูแบบบางทีเขาก็ดูไม่ได้แต่งเยอะอะไร แต่ก็ดูแล้วแบบสวยดีจะบอกว่าเขาหน้าดูไทยๆไหมคะ
ถูก ก็น่าจะเหมือนทางคุณแม่เนอะใช่ไหมโอ
ไทยเนาะดูไทยๆเนาะแต่ว่าว่าดูแล้วแบบเออมองแล้วสวยดี
้ ก็พี่เคยเจออีกแหละ บังเอิญโชคดีเจอแต่ลูกดารานะ คิดดูเราแก่แค่ไหนล่ะเออ
เอ อ โอ้ยรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
น้องมาโชว์ คือร้องเพลงแล้วก็ตีลังกา เต้นเต้นแบบตอนนั้น Step Up มั้งคือเราแบบโอ้โห
เออ อ๋อ
สุดยอด โชว์ได้แบบไม่แพ้ไม่เสียศักดิ์ศรีนักยิมนาสติกทีมชาติไทยจริงๆ
จริงจริง
แต่บังเอิญเราไม่เคยเห็นคุณพ่อเขาไง เราเลยไม่รู้ว่าหน้าเหมือนคุณพ่อหรือคุณแม่ เนอะเออ
อืม แต่ก็รู้แต่ว่าเออเขาสวยเขาสวยดี
ใช่ไหม น้องปันปันอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะยังมี ดาราลูกดารา เดี๋ยวขอดูก่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม หลายคนเลย
มีทั้งผู้ชายแล้วก็มีฝาแฝดด้วย
ไอ้ยาต้องมาติดตามกันนะคะว่าจะมีใครกันอีกนะคะส่วนตอนนี้ไปฟังเพลงกันบ้างดีกว่าค่ะเพลงนี้ชื่อเพลงว่ายังจากลิปตาค่ะ
อื ม
มาช่วยเหล่านักสืบแก้บล็อกเพื่อไขปริศนาและรวบรวมงานศิลปะกลับคืนมาในเกม Line Trio ลูกค้า ดีแทคและ Happy โหลดป๊อปรับเลย สามพัน เหรียญและ สิบหก รูบี้ แถมเล่นฟรีไม่มีค่าเน็ต ถึง สิบห้า มีนาคมนี้จาก Happy
เมนทอส เย็นใจ แน่จริง
บันบัน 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 จุดเริ่มต้นแห่งความมัน บันบันถั่วลันเตาอบกรอบ อร่อยโดยรส spicy เทริยากิ บันบัน ถั่วมัน เขียวสนุก
มาจิกเคล็ดลับหน้าออร่าของสาวงามระดับประเทศ
ก่อนได้ตำแหน่งนางสาวไทยโบลิ่งเป็นคนผิวแห้งมาก แล้วก็หมองคล้ำง่ายมากๆนะคะ ออกแดดแค่แป๊บเดียวโบลิ่งก็ดำกว่าคนอื่นหลายเท่าแล้วค่ะ ตอนหลังก็เลยมีรุ่นพี่นางงาม แนะนำให้ลองใช้ครีมมาจีที่มีสารสกัดจากสาหร่ายหิมะสีแดงเทือกเขาแอลป์สวิตเซอร์แลนด์มาลองใช้ ปรากฏว่าลองใช้แค่ครั้งแรกก็ติดใจไม่ยอมเปลี่ยนไปใช้ครีมอื่นค่ะ เพราะมาจีกสามารถเข้าไปช่วยฟื้นบำรุงผิว เป็นการฟื้นฟูจากภายในสู่ภายนอกอย่างล้ำลึกเสมือนผิวเราได้ออกกำลังกายค่ะ ทุกการปรากฏตัวของโบลิ่งมั่นใจว่าผิวจะมีออร่า สามารถสะกดได้ทุกสายตา อยากผิวดีมีออร่าแบบนี้ อย่าลืมเลือกใช้ครีมมาจิกนะคะ ที่สำคัญใช้คู่กับเซรั่มยิ่งเห็นผลดีค่ะ
พิเศษเซตครีมและเซรั่มย้อนเวลาผิวมาจีกปกติ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง สามพันสามร้อย บาท มาจีกช็อปทันที ส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
สหประชาชื่น
คุณผู้ชมครับ รายการสหประชาชื่นสัปดาห์นี้ฮะเตรียมตัวไว้ให้ดีครับผมคุณจะพบกับนะฮะเรื่องแปลกๆสถานที่แปลกๆนะฮะ ย้อนรอยหนังเก่าหนังใหม่มากมายฮะทั้งหนังการ์ตูนครับ
We've got to be five miles up. That pretty much limits our options.
I make my own options.
หนังเขมรก็มานะฮะหนังผีหนังหักมุมนะครับหรือว่าหนังตลก comedy หนังโรแมนติกก็มีนะฮะ
I've been reading his journal, going to places he went to, started recording sounds he might.
อยากรู้เจอกันครับผมบ่ายโมงถึงสี่โมงจันทร์ถึงศุกร์ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่ายสามครับที่นี่ที่ของคุณฮะ You Channel ช่องเพลงไทยสากลของคนทั้งชาติกับผม วี เจ นิกธีรพัฒน์และเจอกันนะครับ
ที่ของคุณ You Channel ช่องเพลงไทยสากลของคนทั้งชาติ
ห้ามพลาดเลยนะครับ ใครที่รักความสะอาดนะครับ ผมจะมาบอกทิปดีๆนะครับในการใช้น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็เบกกิ้งโซดาเป็นตัวพระตัวนางในการที่ทำให้บ้านของคุณเนี่ยหรือว่าเครื่องครัวนะครับมีความสะอาดหมดจดเหมือนใหม่เลยเลยครับผมห้ามพลาดเลยนะครับ และยังมีนะครับ Hello Morning Clip จากศิลปินคนโปรดของคุณมากมายเลยนะครับ ติดตามได้กับรายการ Hello Music นะครับกับผมวิจัยญี่ปุ่น ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ หกโมงถึง เก้าโมงเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา หกโมงถึง แปดโมงเช้าที่ของคุณอยู่ Channel ช่องเพลงในสากลของคนทั้งชาติครับ แล้วเจอกันนะครับ
ที่ของคุณ You Channel ช่องเพลงไทยสากลของคนทั้งชาติ
GOSSIP บันเทิง
อยากให้มีผู้ชายบ้างอะค่ะ
จัดไปคนนี้เพิ่งพูดถึงเมื่อวานนี้เองอืมน้องกายนวพลลำพูนค่ะ
อ๋อ ใช่ซึ่งเมื่อวานนี้เราให้ดูกันไปเนี่ยเห็นรูปตั้งแต่ตอนเขาเด็กๆเลยนะ
ใช่
อ่าตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาโตไปขนาดไหนแล้ว
ดูสิ จะว่าเหมือนคุณพ่อก็เหมือน จะว่าเหมือนคุณแม่ก็เหมือน แต่จมูกที่คุณพ่อแน่ๆเลยแหลมเฟี้ยวเลยอะ
ใช่ อืมผสมกันมาแต่ความเซอร์นี่ได้ได้คุณพ่อมาแน่นอนนะคะความร็อกความเซอร์
เนาะ แต่ว่าเคยเจอตัวจริงเขานะเหมือนแบบ แวมไพร์ Twilight อะอารมณ์ประมาณนั้นเลยตัวขาวๆแล้วหน้าเนี่ยดูสิหน้าเขาจะนิ่งๆแบบเขาจะเป็นคนไม่แบบไม่ไม่โหวกเวกโวยวายอะจะเป็นคนนิ่งๆอะ
อ๋อ เออเออเออ อ่าอ่าอ่า ดูสะกดสะกดจิตเราให้อยู่แบบ
ได้อยู่ เสียดายเกิดเร็วไปยี่สิบปี
อยู่หมัด โอ้ย
ตายกัดตัวเองซะงั้นเออแต่นี่ไงคือเขาอ่ะก็เริ่มเข้าวงการแล้วเป็นพระเอกหนังพระเอกละครอะไรแบบนี้แต่ก็มีคนเมาเขาไงว่าเอ้ยการแสดงยังไม่ได้นะยังแข็งอยู่
ตายละ อืม ค่ะ เออ เออก็เลยทำให้หายหน้าหายตาไปหรือเปล่าช่วงนี้ต้องติดตามกันนะคะว่าเขาจะมีผลงานอะไรมาให้เราติดตามกันอีกนะคะช่วงนี้ก็เงียบๆไป
อือหือ จริงๆ ทำไมเขาไม่ร้องเพลงเนอะ เพราะว่าพ่อแม่ก็เป็นนักร้อง
เออ
หรือเขาไม่ชอบ
หรือเสียงเขาเป็นยังไง
โอ้ <coughs> นั่นน่ะสิ
เออต้องรอต้องรอฟังกันหน่อยนะว่าเอ๊ะเสียงเขาประมาณไหนอะไรยังไงนะอยากรู้อยู่
อืมโอ้ยรูปนี้เหมือนฝรั่งเลยอะ
จริงเขาก็หน้าฝรั่งมากนะ
แต่รู้สึกว่าข้อเสียเขาอีกอย่างหนึ่งคือเขาว่าตัวไม่ได้สูงมาก
อ๋อตัวเล็ก
ใช่ก็คือพระเอกจริงๆอาจจะต้องสูงใหญ่นิดนึงอันนี้ก็คือตัวแบบปกติอะ
หรือว่าจริงๆเขาอาจจะไม่ชอบผลงานในวงการบันเทิงหรือเปล่าก็เลยทำให้เห็นเงียบๆหายไป
เออก็ไม่รู้แต่ก็ไม่แน่นะอันนี้คุณต้องแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าจะเป็นป่าดันแม่แบบแม่ดันหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ ไฟว่าดูเหมือนครอบครัวนี้เขาไม่ค่อยบังคับลูกอ่ะ
เนอะเพราะว่าเซอร์ทั้งครอบครัว
คืออะไรก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่ลูกลูกอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็แล้วแต่
เออ ค่ะ เหมือนกับครอบครัวนี้
อืม
คุณพ่อห้ามก่อนหน้านี้น้องหนุนน้องหนังนะคะลูกสาวฝาแฝดของพี่ตัวศรัณยูกับพี่เปิ้ลหัทยา
เออ ค่ะ อ่าโอ้ โตเดี๋ยวนะโตเดี๋ยวแต่ละคนที่หลังๆนี่คือโตมากเลยนะแต่ละคนเนี่ย
นี่ คือเราก็ไม่คิดว่าพี่ตัวกับพี่เปิ้ลจะแบบมีลูกโตขนาดนี้อะเนอะอ๋อ
เออโอ้แต่แต่แต่ครอบครัวนี้น่าจะเนียบนะ
ค่ะ
เออ
เป๊ะมาก
เออสวยอะทั้งคู่เลยนะคะซึ่งสองคนนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีความชอบอะไรคล้ายๆกันทั้งชอบศิลปะดนตรีการแสดงแฟชั่นคือเน้นไปทางอาร์ตนะคะอืม
ขออภัย ค่ะ คือเป็นแบบเด็กติสไงใช่ไหม
ใช่ใช่เอ้ยแล้วเป็นฝาแฝดด้วยอะ
และเปรี้ยวทั้งคู่
อ๋อสวยหุ่นดีทั้งคู่เลยนะคะ
คือเมื่อก่อนเนี้ยเคยมีแบบรายการติดต่อให้เขาแบบว่าเหมือนกับว่ามาออกรายการอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณพ่อบอกไม่ให้เลยไม่อยากให้ลูกเข้ามาวงการรอจนเรียนจบก่อนให้ถึงวัยอันควรก่อน
ค่ะ อืม เออแต่ก็ไม่รอดหรอกสวยขนาดนี้ยังไงเดี๋ยวก็ต้องได้เข้าวงการอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวคงมีได้ผลงานให้ดูกันนะคะรอดูกันว่า
เออ นั่นน่ะสิ
จะมีผลงานละครให้ได้เห็นกันไหม อันนี้ก็เป็นลูกคุณลูกคุณแหวนใช่ไหมเป็นปันปันกับหนุนหนังนะคะ
หนุนหนัง แต่หนุนหนังก็หน้าก็แบบไม่ได้เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะ
อืมแต่หน้าออกฝรั่งเนาะ
ใช่ไหม เออคมอ่ะ
คนทางขวามืออ่ะดูฝรั่งจังเลย
คือดูคมมากๆอ่ะทั้งสามคนเลยนะคะ
เออโอ้แล้วดูสิหุ่นดีหุ่นดีเนาะ
แหมสวยงาม
เออ
อยากจะให้มีผลงานแต่พี่ว่าเขาน่าจะไปในทางแฟชั่นอย่างเงี้ยน่าจะทำแบรนด์เป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้เนอะแต่ยังไม่มีใช่ไหมยังยังไม่มี
อืม เออยังไม่มีค่ะยังไม่มีผลงานก็อย่างที่ว่าแหละอาจจะแบบอยากให้เรียนก่อนเนาะ
เนอะ ใช่ไหม
ให้เรียนจบก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีก็รอลุ้นกันนะคะสาวสวูยสองคนรับรองว่าดังแน่นอน
ถ ก ส่วนคนนี้ที่ฉันขอไม่อะไรมากขอเลย
ขอเลยเหรอคะ ขอเลย
น้องอินดี้อินทัชเหลียวรักวงลูกชายสุดแนวนะคะของคุณแม่ฮันฮันนี่ภัสสรและคุณพ่อบีธีรพงษ์เหลียวรักวง
อืม ใช่ซึ่งเป็นตากล้องมือหนึ่งนะคะหลังจากที่ครอบครัวนี้เนี่ยออกรายการรายการหนึ่งไปนะคะแล้วก็เปิดตัวลูกชายเนี่ยอย่างเป็นทางการก็เรียกได้ว่าสาวน้อยสาวใหญ่
ใช่ โอ
รวมไปถึง
้ แล้วไปถึงเจ้ด้วย
สาวข้างๆเราด้วยนะคะเอาใจมัดใจกันไปเลยนะจ๊ะหลงเสน่ห์กันเป็นยกใหญ่เลย
ค่ะ ดูสิคือเขาบอกว่าตอนนี้ก็ก้าวเข้าวงการมาเต็มที่แล้วล่ะเป็นนักแสดงเรียบร้อยยังก็ติดตามด้วยนะคะเพราะหล่อขนาดนี้ไม่น่าจะพลาด
ค่ะ ใช่
ดูสิพี่พลอยยังแบบว่าเป็นแบบ
เออน่ารักเนาะ
เจ๊ดันเลย
อ๋อเล่นละครด้วยกันด้ว
อ๋อ นั่นไง
ย อย่านะคะพี่พลอย
เออคนนี้เจ้ขอดูสิคือเขามีความแบบน่ารักแบบเซ็กซี่ในตัวเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาอ่ะก็คือแบบเหมือนมาในแนวทางนี้พี่บีธีรพงศ์ก็จะเป็นคนที่ถ่ายภาพเซ็กซี่ได้ดี
ไม่นะคะ อืม อ่า อ่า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 
คุณฮันนี่ภัสสรเนี่ยนะก็เป็นแบบว่านักร้องสาวเซ็กซี่
หุ่นก็เซ็กซี่
เออเป็นนางงามใช่ไหมเพราะฉะนั้นลูกเนี่ยหล่นไม่ไกลต้นจริงๆอืม
อืม เออ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะสาวๆหลายๆคนก็คงอยากจะเป็นสะใภ้บ้านนี้กันเป็นแถวเลยล่ะ
ใช่แล้วแต่ผ่านเจ้ไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
จ้า เจหมดสิทธิ์แล้วค่ะ
เอาเหรอเอาเหรอผ่านน้องละกัน
เดี๋ยวน้องไปเป็นตัวแทนให้
เพราะฉะนั้นขอทำใจแป๊บหนึ่งนะคะขอจัดเพลงนี้โรคกลัวผู้ชายเอ้ยไม่ใช่โรคกลัวฝน
<laughs> อ่าจากดรภูค่ะ
<laughs> ค่ะ